สวัสดีค่ะทุกคนเมนี่กับยูทงไฮทงหน้าคือเก่านะคะเมนี่ก็จะมาในลูกแบบสะอาดหูสะอาดตาในจักน้อยนึงเนาะจา้าปกติใส่แต่สูตรเห็ดเวียกนะคะกันเนื่องจากว่าเมนี่มีค้นตัดหยาไฮเนาะจา้านันก็คือหลานทรายนะคะเมนี่ปุ้ยก็เลยบดไ้ตัดเองเนาะจา้าเพามีคนเห็ดเวียกซอยนะคะเมนี่ปุ้ยก็เลยมีเวลาแต่งหน้าเขียนคิวท่าปากในจักน้อยหนึ่งเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ปุ้ยสิพามาตั้มสมบ,ก,สบกุวงเส่แทบเด้อจ้าอยู่กลางทงไฮทงหน้าแบบหนี่นะคะตั้มสมบกุวงของปุ้ยก็จะตั้มแบบงา นอจาาบักพริกที่ใส่ก็จะเป็นพริกกระเลียงนะคะใส่กระเทียมลงไปนําเนจะก,กีบหนึ่งนอจาาตามด้วยน้ําตาลทรายแล้วก็ผงนัวนอจาาตามด้วยน้ําปลาล้าน้มามะขามเปียกเด้อค่ะทุกคนบัตรที่นี่กระปาดบักเครื่อสมใส่ลงไปเลยค่ะเวลาตำสมตำนะคะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปกระเ็นให้รสชาติของเขามีความเปรี้ยวแบบละมุนนอจา่าหลังจากนั้นกระิใส่บักเน่าลงไปน้านะคะเพิ่มความหอมนอจาาบัตรที่นี่กระโคเลให้เขากันเลยนะคะในขั้นตอนนี้ก็คือได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะเวลาตำบักหุงปุซิ ยังบบท่านได้ใส่น้ำปลานะคะกะสิใส่แต่น้ำปาลาไหลไปก่อนนอกจากบัตเทอร์ปลาไของเฮามันเข็มนะคะเวลาตัมไปนำกะสิชิมไปนำนอกจากพี่น้องค่อยๆปุงค่อยๆเติมเอานะคะขาดเหลือ,อยังกระแจงเติมนอกจากใส่เส้นบกหุงลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้นอกจากมีหัวหอยเชอรี่อยู่บอหลายนอกจากทุกคนบัีนี้ก็ตั้ให้เขากันเลยค่ะ หลังจากยั่วให้เขากันดีแล้วก็ซิมรสเบืองจ้าขาดเลือยยังกระเติมเอานะคะพยนี่ก็ว่ารสชาติมันจืดโพดนอกจากกระเดเติมน้ำปลาละก็น้ำปลาลงไปอีกแน่จักน้อยหนึ่งนะคะขออภัยในความใส่มือยิบเด้อจ่าพี่น้องนะคะกินอย่างกระบเสียบถวาใส่มือเด้อค่ะทุกคนโดยเฉพาะกินตำบักหุงนะคะใส่มือหยุ่มนี่สุดยอดจ่าพี่น้องซิมรสชาติเบิงแล้วกระหูซึกว่าเออมันกระเสียบแล้วนะคะทุกคนก็เลือกบะเดปรุงอีย่างอีกแล้วนะคะกะติเทใส่จานเลยจ้ากับข้าวเทียงของเฮ้ามือนี่กันง่ายๆนอกจากสมตำ นะคะอันนี้น่าจะเรียกว่าตัาปลาเนาะจ้าทุกคนพอยไก่บอกว่ามันจิเป็นตั้ปลาได้จังได้ในมือเธอบอดดไปตําอยูปาจ้าพี่น้องเบื้องติลักความบอกของเพิ่นก็นเลยบอกพลอยไก่กลับไปว่าอาคสันเดี๋ยวมือใหม่ฉันสีเป็นนางตําอยูปากันแล้วกันนะมันจะได้เอื่นว่าตัาปลาได้ไม่พี่ก็ยยนเคียวไปตัาอยูป้าด้ล่ะ และล่าสุดลูกบอกให้ยอดเทียงไปต่างอยู่ปลาจ้าพี่น้องโอ้ยแต่ละคนเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสมตําของข้ามือน,นีนะคะมีกล้วยจับไม่ใช่กล้วยจับจิกเกาเหลาตีนไกค่ค่ะทุกคนให้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคนจะบอกว่าร้านนี้ให้เยอะอิ่มจ้าพี่น้องราคากับแบบว่ากันเองกันเองนะคะไปซื้อย้ำไดงแล้วลก็ให้หลายตลอดเลยจ้ากับข้าวเที่ยงของข้ามือน,นีก็มีแค่สองอย่างจ้าก,กินกันกับพอยกี่สองคนนะคะพอยกี้ไม่กินข้าวจ้าทุกคนกินแตก่กับนะคะกินตามบะหุงเผ็ดเพ แล้วเ้ากับสิมาพาบักแตงโมกินน้ำน,นะคะทุกคนกินกับข้าวไปเลยจ้าแตงโมแดงๆหวานๆแบบนี้นะคะนี่<โ>มือหนีก็จะเป็นอีกมือหนึ่งที่ชิลๆสบายๆนอจา้าอยู่เถียงหน่อยเฮากินตําจมบักฮุงนะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะช่วงเศารกับสิเป็นสีแดดแดดน่จากน้อยหนึ่งนอจา้าพี่น้องบ่น้อยละ่ะแดดแห้งผอมนอจา้าพอตกบ่ายมานะคะกับสิคืมป้าคืมฝนมากคือเกานั่น่ะจ้าแต่ว่ามือหนีฝนกับบอตกนะคะกินเขากินยังแล้วเรียบร้อยกับไปเอายาให้งัวจ้าทุกคน เมือ่อหนีพอบอยู่นอกจากไปหาหมอนะคะกระสิปปางงัวไวให้ปุ๋ยนอกจากปุ๋ยกระใสร้านตัดหญ้าให้นะคะพอพอกลับมานอกจากกระโจมบักยางไงว่าใส่ร้านตัดห้าแล้วไปเบิ่งน้ำมันบอ่อจังส่นจังสี่นะคะปุ๋ยจะบอกว่าปุ๋ยเป็นคนเอาหญ้าให้งัวเองนะคะพอกระบอไวยวางใจนอกจากยานแตงแตงงัวบ่ได้กินหญ้าพีน่น้อยช่วงนี้ร้านกระบอกใดใส่ฟางแห้งนะคะใส่ให้มาตัดหญ้าให้กันมานอกจากมาหลายมือแล้วนะคะมา ah หิดเวียกซอยนอกจากกระดีใจเติบหนึ่งนะคะหันฝนตกแล้วนะคะทุกคนเห็นเป็นสาย สายฝนลงมาเนาะจา้ะถัก ้อนอบอ่าวแห้งจ้าทุกคนก็คือแบบว่างเงือแตกสะ,สะสะเลยจ้าพี่น้องเอาหยาให้งวัวแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าสิผ้ามาเบิ่งตะกะแตนพอหญ่กีเด้อค่ะทุกคนนี่นะคะจื่อไข่มันมากขีดนึงเนาะจ้าเอามาพอเองนะคะน้องกําลังออกจ้าพี่น้องนี่นะคะติ่นแซวอยู่ข้างในเนาะจ้าแต่ว่านอกจากนั้นแล้วนะคะน้องก็ยั่งออกจากอันตะคายได้เนาะจ้าทุกคนตะคายมันห่างนะคะติ่นเต็มอยู่ทางนอกปลาหยาข้าขงนอกคุณจ้าเส็จแล้วก็สิมาเอาอาหารให้ป้าเนาะจ้าอันนี้เป็นปลาดุก ท่านรัสเซียนะคะทุกคนพอไนกี่สื่อบอมาเนาะจากว่าเสียมาไหวทะเลียงกบนะคะแต่ว่าพอไนเห็นหลดขายปลาเลียนกายมาทางหน้านนะะเนาะจพาผนก็เลยเอาปลาดูกลงก่อนเนาะจากทุกคนก็เลยบดเอากบลงอีกนะคะมีเอฟซถามว่ากบไงละบอวาซันเนาะจากมาค่ามือนีพิชภามาเบิงนะคะนนองบพท่นานใดไนอยู่นะคะกระหายอาหารตามกําลังเนาะจากบด้หายกินหลายแห้งนะคะเนื่องจากว่าข้าสื่อหลูออดมาเลียงเองเนาะจากให้เขากัดหางเองนะคะเขาก็เลยได้กบที่แบบว่าบรรม,ม่ําเสรรมอปั้นไดเนาะจากมันกระสูนเข้าสื่ แบบว่าเป็นโตมา,บากบ่อใดเนาะจ้าสื่อแบบว่าต้นระบาดกดับดตต้นไงเติบนะคะเอามาเลี้ยงกระไรว่ไวๆจ้าทุกคนส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบอ่อคะ่ะทุกคนแยกออกมาจากบอนเนาะจา้าเพราะว่าเป็นต้นญงกว่านะคะก็จแต่กินมูค่ะนี่แหลคะค่ะทุกคนอีสานบานเหากินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะคะหาอยู่หากินแบบนี้ละจา้าหลายเมื่อที่ผ่านมาปุย้ยอาจจะบ่อใดตอบคอมเมนต์ผู้ใดอยาเครียดเด้อจ้าพี่น้องนะคะมันบ่คคอยมีเวลานะคะปุย้ยขอขอบพระคุณทุกๆการรับชมทุกๆการติดตามเลยนะคะทุกคอมเมนต์นะคะทุกคนปุ๋ยขอขอบพระคุณจากหว จเลยเด้อจ้ะสิ่งสําคัญที่สุดของการถ่ายคลิปนอกจากต้องมีคนดูนะคะถ้าไม่มีคนดูนี่คือก็หมดกําลังใจเหมือนกันค่ะทุกคนขอขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คอยติดตามคอยซับพอร์ตนะคะทุกคนคอยเม้นให้กําลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะขอบพระคุณจากหัวใจนะคะ